มาตรา สองร้อยสามสิบสอง เมื่อได้รับอุทธรณ์แล้ว ให้ศาลชั้นต้นตรวจอุทธรณ์และมีคำสั่งให้สั่งหรือปฏิเสธไม่ส่งอุทธรณ์ ไปยังศาลอุทธรณ์ ตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ ถ้าศาลปฏิเสธไม่ส่ง ให้ศาลแสดงเหตุที่ไม่ส่งนั้นไว้ในคำสั่งทุกเรื่องไป มาตรา สองร้อยสามสิบสาม ถ้าศาลยอมรับอุทธรณ์ และมีความเห็นว่าการอุทธรณ์นั้น คู่ความที่ศาลพิพากษาไว้ให้ชนะ จะต้องเสียค่าฤชาธรรมเนียมเพิ่ม ให้ศาลมีอำนาจกำหนด ให้ให้ศาลให้ศาลมีอำนาจกำหนดไว้ในคำสั่ง ให้ผู้อุทธรณ์นำเงินมาวางศาลให้พอกับจำนวนค่าฤชาธรรมเนียม ซึ่งจะต้องเสียดังกล่าว ตามอัตราที่ใช้บังคับในช่วงเวลานั้น มาตรา สองร้อยสามสิบสี่ ถ้าศาลชั้นต้นไม่รับอุทธรณ์ ถ้าศาลชั้นต้นไม่รับอุทธรณ์ ผู้อุทธรณ์อาจอุทธรณ์คำสั่งศาลนั้น ไปยังศาลอุทธรณ์อื่น โดยยื่นคำขอเป็นคำร้องต่อศาลชั้นต้น และนำค่าฤชาธรรมเนียม ทั้งปวงมาวางศาล มาวางศาล และนำค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวง มาวางศาล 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 และนำเงินมาชำระตามคำพิพากษา ภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ศาลสั่ง